สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคัน มาชม Toyota Corolla Altis คันนี้เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ปี 2010 เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ตัว G ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ เครื่อง 1,800 รถสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำชุดแต่งรอบคัน คันนี้เก็บสีสวยให้นะครับ สภาพสมบูรณ์มาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย จะติดฟิล์มใหม่ครับ และคันนี้ก็ติดจอ Android ขนาดตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องภายในครบ บันทึกในตัวเลยนะครับ เป็นจอ Android ติดให้แล้วนะครับคันนี้ภายในสวยๆ สภาพสมบูรณ์ ชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ภายในสวยสะอาดกว้างนั่งสบาย อันติดเป็นที่รู้กันว่าทนทานใช้ง่าย และก็เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไมล์ 176,000 กิโลเมตร ดูแลศูนย์ คันนี้เป็นมือเดียวนะครับ ปี 2010 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ ใครถูกใจเข้าใจ สนใจอยากได้ใช้งานอยู่ใกล้กรุงเทพมาชมเช็คทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ก็มีบริการจัดส่ง มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ครับ ภายในภายนอกครบแน่นอนครับคันนี้ ยางปี 2022 ใช้งานได้ครับ สภาพโดยรวมคือสวย เป็นมือเดียวดูแลศูนย์ สนใจชมเช็คทดลองขับอยู่มินบุรี จัดส่งทั่วไทย คันนี้เก็บสีสวยให้นะครับ เป็นสีดำ สีเดิมโรงงานนะครับ เก็บสีเก็บสภาพให้ แล้วก็ติดฟิล์มให้ใหม่ครับ ใครสนใจถูกใจชมเช็คทดลองขับนะครับ จะสดจะผ่อนจัดไปครับ 189,000 บาท ผ่อน 4,200 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลย รถสภาพพร้อม เอกสารครบ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มือเดียวดูแลสภาพมาให้เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ หารถใช้งานก็ลองมาชมดูได้ครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันว่าทนอึดถึกใช้ง่าย ติดแก๊สก็ทน คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนักไม่ตัดต่อชุดแต่งรอบคัน สีดำสวยๆเก็บสีให้นะครับคันนี้ ภายนอกภายในครบ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน สนใจมาชมได้ครับ ราคาสภาพขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมกนะครับ ตอนนี้เราติดจอ Android ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง มีบันทึกกล้องภายในนะครับ มีกล้อง 3 ตัว ก็คือพร้อมเลยครับคันนี้ Bluetooth Android YouTube ได้หมด สภาพพร้อมมากๆนะครับ ภาษีปี 68 นะครับ สภาพงามๆก็มาดูได้มาเช็คได้ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง 1,800 ตัว G ตัวท็อป Center Lock Airbag ABS Disc Brake ก็จะเป็น Disc Brake 4 ล้อนะครับ รถได้สวยได้สภาพพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ภายในสวยภายนอกงาม ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สนใจจริงเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามเข้ามาก่อนได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ